มยันตังอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพปานินางสรณังเขมามุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตาโสวะธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขา
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สติติยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหันกามินาวันจะเว
มือเท้าขึ้นมา อะโทเกสามัทกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตะจะปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปูโรนานปการัสสะอสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาด
เพลิงทุกข์ได้ด้วย อะโห อะโหธัมโม พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา ท่านทรงคุณเป็นอัศจรรย์น่าเลื่อมใสจริง เพราะท่านทรง
เราละเว้นเป็นต่างๆคือว่าพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง ธรรมสัก
กระหม่อมผมลงไป ตะจะปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่โดยรอบ ปุโรนานะ
ชีวิตัง ความเป็นของเรามีความตายเป็นที่สุด ชีวิตตังเมอนิยตัง ความเป็นของเรามันไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง
ขันธ์วิญญาณ ขันธ์ห้ามันเกิดขึ้น ขันธ์ห้ามันทำลายไปต่างหาก มันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ ไม่ใช่ของเรา เรา ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวใช่ตน ถ้าถูกต่างหาก ช่างมันเถิด เปล่า ไม่มีใครเกิด ไม่มีใคร
ของเราจะไม่อาดูรกระวนกระวายไปตามกาย พิตุรายังกายโย กายนี้มันจะแตก วิราคะธัมมังวิญญาณัง
จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกัน ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te.
Upakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca
เจริญอานาปานสติอยู่ Ānāpānasati bhikkhave bhāvitā bahulīkatā. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานาปาน
Paṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้สุขจากหายใจออก